นี่พี่น้องขา บ่ได้ทายกันจักเทื่อ
แม่บ่ได้ถ่ายกันโดนแล้ว
น้องฟรีมแม่นโดนแห้งอ่ะพี่แอนก็มาก็มาเฮ็ดแต่งาน บ่ค่อยได้จอกันเลยช่วงนี้
วันคลิปถูกลิขสิทธิ์ไปคลิปเมื่อวาน
มาเป็นหยังอะเพลงบ่
ที่ว่าเขาซ้อมเพลง เพลงไอ้นัท
หืม
ติดเลย
เฮ็ดจั่งใดแก้ไปบัดนี้
แดงเลย ก็คือตัดออกแล้ว
อ๋อ
ตัดตรงที่ว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ออก
อืม
ตอนนี้กำลังลงคลิปล่าสุดคลิปบางหันไทยอยู่
ของพี่แอนผมมีคนเบิ่ง <laughs> นี่ถ่ายฟิล์มแหละคนจังสิเบิ่ง มาเบิ่งนะพี่น้องมาเบิ่งฟิล์ม
เบิ่งเด้อตอนนี้คนเบิ่งน้อยหน่อยพี่น้องอีหลีซองซองซองผมก็น้อยแฮงถ่ายไผก็บ่ขึ้นเลย
แม่นของของพี่แอน พี่ พี่แอนก็บ่ได้ถ่ายบัดนี้มามาถ่ายตอนตอนช่วงเฮาสิเลิก
บ่ถ่ายเจ้าของ ตอนนี้ก็เลย เปลี่ยนใหม่ก็คือถ่ายเจ้าของดีสุดละ
อืม พี่พี่พี่แอนมาถ่ายตอนเฮาสิเลิกสิเลิกซ้อมแม่นบ่เลิกซ้อมนี่ก็ลงเพราะว่าลงลงข้ามมื้อก็บ่อยากลงใช่ไหมก็เลยลงลงตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งก็บ่มีคนเบิ่งเบิ่งสองร้อย สามร้อยก็บ่เป็นหยังกะ
ต่อต่อไปนี้ก็คือสิถ่ายแต่เจ้าของล่ะ
ต้อง
เพราะทุกคนเขาก็มีช่องแล้วเนาะเขาก็ถ่ายแต่เจ้าของเวลา
แม่น ต้องสร้างตัวตนแม่นบ่
ใช่เราต้องสร้างตัวตนด้วยตัวเอง ใครสิมาสร้างเราล่ะ
เออ
แม่นบ่
เออ
คันบ่เออยามแน่นอนคือจั่งอันนี้ ก็สิได้พ้อกันก็สิได้ถ่ายกันยามใดล่ะ ก็ต้อง มีช่องตัวเองเราก็ถ่ายตัวเองด้วยอย่างนี้
อันหน้าใส่เจ้าของนำ
ถ่ายผู้อื่นเขาก็บ่รู้อั่นเจ้าของช่อง
มื้อนี้ได้จักคลิปแล้ว
มีแต่คลิปเดียวเพิ่งมาบางสิบเอ็ดโมง
ออกมาไหนพี่เป่ามาไป
ออกมาแล้วจักอยู่ไสตอนนี้
ถ่ายคลิปหรือเปล่า
เป็นไงครับ ยังยังไปทางหน้าบ่ มันสิติดฉาก
ทิศฉาก
ไปทางพุ่นบ่เรา
ไปไปยังต้นน้ำมาไป
ต้นน้ำยังยังไม่มา
ก็ยังสิเป็นไข่นี่ล่ะเห็นแต่ฟิล์มเป็นไรพี่อะไรสิเป็นล่ะ
เพิ่นเป็นที่หารอบแล้วเพิ่นฉีดยา
มันตากฝนแม่ มาท่านซ้อมอัน ซ้อมคอนเสิร์ตอยู่บ่เขาเจ้าซ้อม
บ่สิไปฉีดยาเดะนี่ เอ้าคุณยัง
เห็นปอบคือตา
หอมเลย
โอ้ยกินข้าวหรือยังสวยวันสวยขึ้นเนาะค่ะช่องแอนนี่ลำเพลิน
นี่ไง
Official
สวยใส่ตื่นมากกันหนานี่โหลดมากกับมาเรียนเข่าห้องจากโหลด
ความสวยเออไปแม่ไปเออหันหันหันอุ้ยพี่แอนหันไม่ได้สายฟัน
หันไปทางไหนบ่ได้พี่น้องเห็นชุด เห็นชุด
ฝากช่องด้วยนะคะพี่แอน
โอ้ยพี่แอนต้องฝาก
แนวกินตีนี่
ป๊อบต้องฝากฝากช่องพี่แอนช่องป๊อบ
เดี๋ยวรถมาไหม
พี่เปาอยู่ไสบุนี่
โอ้กันไปไปนะพี่เป่าโอ้ยมันฝนตกเธอ
รถตู้ไง
อ่ะพี่แอนยังไม่ได้ฝากช่องเลย ฝากช่องพี่แอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะ พี่น้อง แวะไปกดกดเอ่อ subscribe นะคะ ไปเบิ่งคลิปบ่ขำโฆษณานะคะ เดี๋ยวป๊อปจะแชร์อยู่หน้าหน้า YouTube ช่องป๊อปนะ แล้วก็ฝากดันช่องป๊อปในเด้อค่ะ
ป๋าขอบคุณครับ
เปิดฤดูกาลยี่สิบสามนี่ว่าสิดันในฮอดแสนมันสิฮอดบ่
เฮ็ดหยังกันอยู่นี่
คลิปโหลดบ่ไปเลยนะคะ ฝากช่องป๊อปสุชาดาลำเพลิน Official ด้วยนะ
ใกล้แล้วอีกน้อยเดียว
บนหน่อยแล้ว
อีกน้อยเดียว
เอา
หมื่นหนึ่งเดี๋ยวพี่แอม
กะกะข้าวเดียว
หมื่นคนนะ
โอเคครับ
แต่มันเร็วมากนะ
ว่าจะไปถ่ายคลิปน้องเงาะแก้ผ้าเนี่ยน่าจะไม่ได้เพราะว่าช่องเยอะมากเลยน่าจะไม่ขึ้น <laughs> ขอบคุณค่ะพี่น้อง
พูดแรงเต็มอยู่อ้าวขอบคุณค่ะพี่น้องขอบขอบคุณป๊อปด้วยนะคะ
เบิ่งแย้งกันเด้อค่ะ
เป่ากับห้อง
ฮะ
เป่ากับห้อง ก็เก๊กแตกเป่าท้ายคลิปอยู่
อ้าว ไฟใส่ห้าว
หาคอนเทนต์เฮ็ดเฮา ไม่เห็นนั่นเอง
เห็นยัง นี่เด้สู้นี่เห็นได้นี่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  <laughs> สุดเก่า
ข้างหลังคุณแม่ข้างหลังคุณแม่ไง
เออว่าเห็นดอกเห็นแบบแบบเนาะ
พอเห็นแต่ของเก่า
สุจ่าพศอุ้ย โอ้ป้าบายป้าบายนะ
เอาเธอบ่ไปเขาในห้องผ่าบ่วะเนี่ย
ห้องแต่มาหอดก็ยังจะเป็นไข่นี่
เบิ่งนี่ไกลๆเนี่ยแต่ซ้ำนี่ก็บ่ทันได้เซาตัว
เออ แก้มล่ะมาติดเฮา
โอ้ย
ไปอยู่ในห้องจากสองมือเฮาเลยเป็นไข่ไอ้ไอ้แห้งว่าอัน
ๆเออ เอาไปแพ้เขามีแก้มนี่
ไอ้แห้งว่าอุ้ยอย่ามาหาไก่ข่อยเด้อกันข่อยไข่นี่เป็นอาทิตย์พุ่นเด้นี่บ่มาเย็บผ้านั่นไอ้ว่า
ฉันแห่งจะถามหามัน มันมาไป
บ่รู้มากไปบูคือเป็นสิ่งเงียบๆห้องชุดก็เลย
มาหอดมาหอดก็ถามหา
มาฮอดก็เรียนเข้าพู้นโลด
เจ้าไอ้เจ้าไอ้
ของดีที่เอิ้นว่าสีสะเกษ
แค่แนวกิน
นี่ยังเขียนระหว่าง ระหว่างซ้อมก็นี่แหละ
กินของกันไปเนี่ย
มันก็ไปก็ได้เลย
เที่ยงล่ะพี่อันว่าสิไปกินก๋วยจั๊บบ่ได้กินซ้ำร้านปิด ร้านไอ้นุ้ย ปิดมิดซีรีอยู่ ว่ามีแนวทางย่างไปถ่ายเวทีพี่น้องเบิ่งก่อน <laughs> เอกว่า เอาว่าบ่มีแนวเบิ่ง
ฝนตกมันไปใส่ว่าได้เนาะ
ว่าบ่มีแนวให้พี่น้องเบิ่งเนาะสิย่างไปถ่ายเวทีแล้วก็ลอยไปถ่ายชุดบ่พี่น้อง
เนาะ คอนเทนต์นี้แสนวิวเนาะ
แสนวิวจะถูกด่านะ
เออแม่นเลย
พี่น้องก็สิด่าพร้อมคือไปถ่ายพี่น้องก็สิว่า
ผมบ่เอา นั่นมึง
ไม่หนัก
มันบ่ได้คิดว่ามันสิเศร้าเลยแบบ
เฮ้ยมันตัวไปมันตัวเบิดมือเนี่ย
แม่
ไม่มีเลย
บ่เป็นธรรมดาเด้พุ่นขาวจูนพูน
นี่
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยฮะ
เปิดเผยได้ปะเนี่ยเปิดเผยได้ปะเนี่ย
เดี๋ยวก็สิผูกกูได้ไหม
แล้วก็มีสีสีเขียวชุดใครสีเขียว เออชุด
ปีนี้สีม่วงหลายแห้งพี่น้อง
มันใส่ยังไม่ได้พี่แอน
สีม่วงหลายแห้งปีนี้ สุดเพชรผู้ชายไหม
แต่มันสวยนะมันบ่ตายไฟสีเนี่ย
แต่ว่าผมผมว่าผมผมสิซื้อสุดอัน สุดลำเพิ่นผู้หญิงไหม
ซื้อมาให้หยัง
ปีนี้จะแต่งหญิง
เอาที่ใส่สีแตงหญิงเนาะแม่น
จะใส่คืนบ่
ไหนๆมันก็มาขนาด
ฟิ
ไหนๆมันก็มาขนาดนี้แล้ว
นี้แล้ว
ล์ม
เสื้อก็สีเขียวขนาด
ฟิล์ม
ก็ก็ได้ไปแล้วก็เลยไปกับเขาเลยก็ได้ เออใส่ชุดเพชรผู้ชายแล้วแหละ
คือเด้เหรอ
บอแต่มันมีเด้อันที่เป็นทรงอันทรงทรงทรงแขนคือของผู้ชายที่ปีนั้นเขาฮิตฮิตกัน
เออ เก็บเตยแล้วห้อง
สิมีวงระเบียบใส่แล้วก็มีอัน
มาใส่
อิหยังก่อที่อยู่อัน
ผู้หญิงแต่งไส้น่ะ
ที่อยู่ข้างบ่ทรงทรงทรงเสื้อมันสิเป็นเป็นทรงผู้ชายแต่มันก็สิเป็นกระโปรงยาวแหมของบาสก็ยังมีเลย
ต้องเสือ
ปีนั้นที่มันเป็นทรงแล้วก็แขนยกขึ้นแล้วก็เป็นแขนสั้น
ใช่บาร์ <laughs> สีเขียวเมื่อคืนนะพี่แอน
อาจูถ่ายคลิปไป
ยังครับโทรศัพท์ผม
เขาต้องไปเสริมนมบ่นี่
โทรศัพท์ผมมานั่งถ่ายบ้างใจ
ต้องไปเสริมนมไหมเนี่ย
อ๋อ
รอเปิดวง
ใส่เสื้อในเอาจบ
เอา
ใส่อันนี้ยัดเอาทิชชู่ยัดเอา
เสือใน
ใส่เสื้อใน พี่น้องล่าสุดใส่เสื้อผู้หญิงแล้ว
อีหลีเมื่อคืนนี่ไปเห็นแต่
มันมาถึงขนาดนี้แล้วพี่แอน
ไปร้องแล้วบ่
ฮะ
ใส่แล้วบ่
ได้แล้ว
โอ้โอ้เออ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 
พี่แอนรอทำชุดได้เลย
สีเขียวเนี่ย
<laughs> ชุดสีเขียว อันเพ่งอย่างกอบแม่ห้างแน่นอน
ไม่ห่างไม่ห่าง
อืม
แม่ห้างมหาเสน่ห์
แต่งหญิงหมดเลย
มาเลย
ไม่
แกล้งพระเอกแต่งหญิงเบิดเลย
ไปมาเลยแกงพระเอก
เอาบ่
แม่ครับ
เออ
<laughs> กลายเป็นผู้หญิงหมดเลยมัน
พี่น้องก็จะได้เห็นเนาะเอ้า ขึ้นมาเอาลูกกู
ว่ามันเมียนมาเนี่ยมันคนละคนมาเนี่ย
โฉมไหมครับโฉมไหม พระเอกปีนี้ให้เป็นทุกอย่างครับผม
ปีนี้เป็นกระเทยนะครับ
ปีนี้เป็นกระเทยนะครับ
ปีนี้เป็นผู้หญิง
ปีนี้ขออนุญาตเป็นผู้หญิงนะคะบอก
ผู้หญิงนะคะ
จากที่ได้เป็นพระเอกก็เลยได้เป็นนางเอกจ้อย แก่งเกลียวคุก
ยังเดียวกู
เหลือหลายวะนั่น
เหลือแต่ข้างหลังครับพี่
เหลือเหลือด้านหลังครับพี่
ข้างหลังกัน
อันนี้ของไผ่ของขวัญมันบอ
เปลี่ยนทิ้งมือแล้ว
แยกชิ้นออกแล้วก็ปักปักผู้ละชิ้น
<laughs> แล้วก็เงียบได้ไหม
แม่เราจะมาเย็บใส่ไหม
ครับ ต้องไปครับ
เอ๊ยยังตาคีบอ
ไปครับไป
ใช่ค่ะ
เอมี่ก็มีช่องใช่ไหม
ใช
เดี๋ยวนี้ฝากช่องพี่แอนเลย
่ช่อง
เดี๋ยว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 พี่แอนไปกดติดตามให้แต่ของของอาจูมันหาไม่เจอไปเลยไปไหน
เรียน ไปที่เขา
อ่าโอเคพี่น้อง
บ๊ายบาย พอกัน
แต่ว่า
เวลาพอกันแรงๆ
ให้เช็คช้าหน่อยจะได้เช็คว่าได้ไหมหรือไม่
นี่ค่ะเพิ่งเปิดได้ประมาณสองสามมื้อว่าหันนี้
ได้ได้เลย เอามาไปได้เลย
โอเค เอมิกา
ช่องการลำเพลิน Official นะคะ
อ่าฝากพี่น้องไปกดติดตามน้ำในเด้อพี่น้องอันผู้ใดเบิ่งนี่แหละ
ได้สามคลิปแล้ว
เดี๋ยวจะไปซ้อมก็ดี
ผู้ใดเห็นคลิปก็ไปกดติดตามน้องน้ำในเด้อเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แอนไปกดติดตามให้
ค่ะ ฝากแน่นะคะเด้อ
ว่า
โอเคขอบคุณค่ะ
ลงคลิปเด้อพี่แอนจะไปกดติดตาม
ครับ เดี๋ยวถามโทรศัพท์แป๊บหนึ่งครับพี่แอน
ของของซันเดย์พี่แอนกะกลับไปกดแล้ว
ของน้องขวัญเลยครับ
ของขวัญช่องหยังอ่ะ
เอาไปฝากแล้วเด้อ
สวัสดีครับ ขวัญชย่างกูลลำเพลิน Official ครับ
ขวัญชยางกูล
เอาเอาไปฝากนั่น เปิดไปนะ
ว่ามันผิดรุดออกอันนี้ก็ตั้งแต่อะไรอยู่
<laughs> เดี๋ยวอันเดี๋ยวพี่แอนไปไปกดติดตามให้
ตอนนี้เพิ่งมีประมาณสองสามคลิปครับ คลิปละหนึ่งถึงสองสามนาทีนี่แหละครับ
อือฮึ เออลงประมาณอย่างสั้นล่ะ แต่ว่าช่วงช่วงแรกอันพวกเพลงลิขสิทธิ์อีหยังมันก็ลงได้อยู่อันคลิปคลิปที่เขาถ้าเราเปิด
บัตรที่เขาได้เปิดไล่ได้อยู่ป่ะ
แม่นเป็นเพลงที่ก็จะเปิดทั่วไปอีหยังสิกะสามารถถ่ายได้ปกติ ลงไปเลยสี่ห้านาทีก็ลงไปเลย
ก็เปิดการมองเห็นไปนะครับต้องลง
แม่นลงลงไปแต่ของแต่ของอาจูพี่แอนไปค้นเบิ่งอะยังทันละขึ้น
เออเพราะว่าบอมีมันมีคลิปเลย
เชี่ยจูยังไม่ได้ถ่ายอะไรลงเลย
อืม
โทรศัพท์ผมมันนั่นเวลาถ่ายคลิปแล้วมันบ่มีเสียงเลยครับพี่แอน
เรียน
อ๋อ
มันบ่มีแต่ภาพ
เห็นพี่เห็นพี่หนูด้วยหนูเตะไทยในไอจีเอา
อ้าวเหรอคนดูก็เป็นเหรอ
ถ่ายในจีแล้วนูมาต่อเอาบ่
โอ้ยมีแต่ถ่ายในไอจี
อืม
อ๋อ
นี่ไงหนูก็ต่ออยู่นี่ไง
โอเค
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 ขันบ่บอกก็คือสิบ่รู้มันว่าบัดนี้เนี่ย
โอเคโอโอเคจันแล้ว
เริ่มเลยบัดนี้
เริ่มเลย
อ้าวว่ากวนเวลาน้องๆแล้วพี่แอนไปเย็บผ้าก่อน เข้าเข้าเข้าทำก่อน ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้มาถ่ายนะ